รองผู้อำนวยการกอรมนสตูลฝ่ายทหารก็ยืนยันว่าทำตามหน้าที่ครับในการผลักดันโรฮิงญาต่อไปอย่างประเทศที่สามโดยเชื่อว่าเกิดจากผู้สูญเสียประโยชน์ซัดทอด และก็มีเอกสารพร้อมจะชี้แจงหลังจากมีหมายจ่าหมายจับนะครับจากศาลจังหวัดนาทวีครับ หลังจากที่ศาลจังหวัดนาทวีได้ออกหมายจับผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์โรฮิงญาเพิ่มเติมอีกสี่คนเป็นทหารบกสามนายและก็ทหารเรืออีกหนึ่งนายซึ่งในนี้มีทหารชั้นผู้ใหญ่ก็คือพันเอกณัฐสิทธิ์มากสุวรรณรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสตูลฝ่ายทหารที่ได้ออกมาชี้แจงทางสื่อมวลชนผ่านโทรศัพท์นะครับและก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะพบสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการ ล่าสุดนะครับท่านพันเอกณัฐสิทธิ์ก็บอกว่า ตนเองพร้อมจะชี้แจงมีเอกสารหลักฐานทุกครั้งที่ปฏิบัติงานและได้รายงานให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบโดยตลอดหลังจากที่มีการทะลักเข้ามาของชาวโรฮิงญาไม่ว่าจะมาในรูปแบบของเรือหรือว่าการขนคนเข้ามาของกลุ่มค้ามนุษย์ก็มีการควบคุมและผลักดันต่อไปอย่างประเทศที่สามตามเส้นทางที่ต้องการจะไป และการปฏิบัติงานเป็นความลับด้านความมั่นคง ส่วนคดีที่ตนถูกหมายจับของศาลนาทวีนั้น จะเดินทางไปต่อสู้คดีและไม่เป็นกังวลอะไร และเห็นว่าเรื่องนี้เป็นธรรมดานะครับเมื่อมีผู้สูญเสียผลประโยชน์ก็ย่อมจะมีการซัดทอดไปมาได้ สำหรับการรวบรวมหมายจับทั้งหมดนะครับขณะนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหมายในจำนวนนี้จับกุมตัวได้แล้วแปดสิบเก้ารายยังหลบหนีอีกหกสิบเอ็ดรายซึ่งเชื่อว่าส่วนที่จับกุมตัวได้ไม่ได้เพราะว่าหลบหนีอยู่ในต่างประเทศราวยี่สิบราย นอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่าเจ้าหน้าที่ยังเตรียมออกหมายจับทหารและตำรวจเพิ่มเติมนะครับอีกหลายนายซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับ